ครับกราบสวัสดีผู้เล่นทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับทีมงาน Ultra นะครับ จะมาสอนวิธีการสร้างกิลด์แล้วก็ทำรูปกิลด์แล้วก็อัปเดตรูปกิลด์เข้าตัวเกมนะครับ อันดับแรกนะครับ การสร้างกิลด์นะครับ ตัวละครของท่านต้องมีเลเวล หกสิบ อัพขึ้นไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคลาส สาม ที่ เอ็น พี ซี สองตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่ง เงินสลึงของท่านดูตรงนี้นะครับ จะต้องมีเงินทั้งหมด สิบ M นะครับ ถามว่านับเงินสลึงนับยังไง นับเรียงเลยครับ หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบ ร้อยพัน นี่นะครับ นับไปเลยครับ เรียงเลขไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ไปสร้างสำนักที่ เอ็น พี ซี ทั้งสองตัวนี้ครับ แล้วแต่ฝ่ายที่เราเล่นนะครับ ผมเล่นธรรมะ ต้องคุยกันนี้ครับ ประมุขต้นหลิว แล้วก็เลือกสร้างสำนัก แล้วก็พิมพ์ชื่อสำนักไปครับ มาสเตอร์ สาม แล้วก็คำด้านหลังชื่อนะครับ เอาอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กดตรวจสอบครับ กด โอเค แล้วก็กดตกลงครับ มันถามว่าต้องการก่อตั้งไหม ก็กดตกลงครับ อันนี้ก่อตั้งเรียบร้อย นี่ครับ ผมสร้างสำนักเรียบร้อยแล้ว ดูยังไงนะครับว่าสำนักเป็นยังไง นี่ครับบนหัว จะมีเหลืองๆอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ การทำรูปกิลด์ ผมขอแนะนำเป็น Photoshop นะกัน โปรแกรมที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือ Adobe Photoshop ซี เอส หก นะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ ซี เอส อื่นก็ทำได้นะครับ แต่ของผมเป็น ซี เอส หก ขั้นแรกเลยนะครับ ขนาดรูปภาพ รูปภาพกิลด์ต้องมีขนาด สิบหกคูณสิบหก พิกเซลนะครับ วิธีการสร้างนะครับ รูปขนาด สิบหกคูณสิบหก นะครับ ของ Photoshop นะ กดไฟล์แล้วก็ New นี่ครับ แล้วก็เลือกความกว้างและความสูงขนาดพิกเซล แล้วก็เลือกนี่นะครับ ตามนี้เลย ขนาดตามนี้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน แล้วกดโอเค นี่นะครับ ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมาหนึ่งรูป หลายคน ถามว่าซูมยังไง นี่ครับ ใช้แว่นขยายก็ได้ นี่นะครับ โปรแกรมเมนูแว่นขยาย ขยายขึ้นไปนะครับ จะได้ชัดเจน เอาผมขอ เอาเป็นรูปการ์ตูนแล้วกัน นี่ อย่างเช่นผมชอบโดเรมอน โดราเอมอน คนรูปนะครับ มีเยอะแยะเลย ขอเป็นหัวแล้วกัน บันทึกรูปภาพ เดสก์ท็อป นี่นะครับ รูปโดเรมอน ถามว่าจะใส่ยังไงครับ อย่างง่ายเลยครับ กดคลิกค้าง แล้วก็ลากลงไปเลยครับ นี่นะครับ พอคลิกค้างเข้าไปนะครับ ก็มันจะสามารถปรับแต่งได้ ทั้งขนาดแล้วก็ตำแหน่งนะครับ ก็ให้มันกว้างหน่อย แล้วกด นี่ครับ เมนูข้างบน แล้วก็เลือก โอเค นี่นะครับ วิธีซูมออกนะครับ กดที่เมนเอกดที่แว่นขยายนี้นะครับ แล้วก็กด Alternate แล้วก็กดถอยหลังนะครับ แล้วก็ดู โอเคครับ ก็ได้รูปโดเรมอนมาแล้วนะครับ ต่อไปวิธีเซฟนะครับ ให้ไปเลือกที่ไฟล์ครับ แล้วก็ Save As แล้วก็เลือก Desktop แล้วก็เลือก Format ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น บี เอ็ม พี แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ M M A R K จุด บี เอ็ม พี นะครับ แล้วก็เซฟไว้ที่ Desktop ครับ นี่ครับ ไฟล์ก็จะอยู่นี้นะครับ ต่อไปวิธีใส่รูปกิลด์นะครับ ไปที่โปรแกรม Ultra นะครับ เลือก Property เลือก Open File Location ก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บตัวเกมนะครับ แล้วก็เลือก Client นะครับ เลือก Guild แล้วก็ลากไฟล์ที่เราทำไปเลยครับ ลากลงไปเลย ต่อไปนะครับ เข้าที่ตัวเกมครับ แล้วก็พิมพ์ตรงกล่องข้อความแชทนะครับ slash s y m b o l symbol นะครับ s y m b o l ต้องมี slash นำหน้านะครับ แล้วก็ enter ครับ นี่ครับ ได้รูปโดเรมอนแล้ว ยากไหมครับ ไม่ยากเลย ต่อไปนะครับ เอาเป็นแบบพื้นหลังใส โดเรมอนน่าจะยาก เอาผมขอเป็นตัวอักษรละกัน ขอขอลบโดเรมอนก่อน จะเริ่มตั้งแต่แรกเลยครับ ไฟล์ new สิบหก พิกเซล สิบหก พิกเซล เจ็ดสอง แปด บิตนะครับ โอเค แล้วก็ซูมนะครับ ใช้แว่นขยาย พื้นหลังใสนะครับ ต้องใช้สีนี้นะครับ สองห้าห้า พิมพ์ตามนี้นะครับ สองห้าห้า ศูนย์ แล้วก็ สองห้าห้า ครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ นี่ครับคือพื้นหลังใส แล้วต้องการเพิ่มข้อความอะไรลงไปนะครับ ก็สร้าง layer ใหม่ก็ได้ครับ สร้าง layer ใหม่ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ในการล้อมกรอบไม่ให้สีมันเกิน แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับวาด อาจเปลี่ยนสีเป็นสีดำก็ได้ครับ แล้วก็วาดลงไปเลย ผมขอทำเป็นตัวทีนะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง เข้าไปสีแดงดีกว่าจะได้ชัดเจน โอเค นี่ครับสีแดงนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เซฟเหมือนเดิมครับ Save as desktop นามสกุลไฟล์ บี เอ็ม พี แล้วเลือก file name ก็พิมพ์ว่า mark จุด บี เอ็ม พี นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็เซฟไว้ desktop ก็ได้ ยี่สิบสี่ บิตเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปที่ตัวเกมเหมือนเดิมครับ Open File Location ที่เก็บตัวเกมนะครับ แล้วก็เลือก Client เลือก Guild แล้วก็ลบโดเรมอนของผมออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่แทน แล้วก็เข้าเกมครับ แล้วกล่องข้อความแชทนะครับ ให้พิมพ์ slash symbol นี่นะครับ symbol นะครับ แล้วกด enter ครับ นี่ครับ ก็กลายเป็นตัว T พื้นหลังใส เห็นไหมครับ สีชมพู ความหมายในเกมก็คือพื้นหลังใสนะครับ จะไม่มีสีนี้ในเกม โอเคครับ มีอะไรสอบถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ ขอบคุณมากครับ